สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของเมสซี่กันดีกว่านะครับ หลังจากที่ตัวของเมสซี่ได้ฟุตบอลโลกไปเนี่ยทำให้คนทั่วโลกเนี่ยเหมือนพูดกันเลยว่า นี่แหละคือจุดจบของการแข่งขันระหว่างตัวของเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดนักเตะที่เก่งที่สุดแห่งยุคทั้งสองคนที่ห้ำหั่นแข่งขันกันมาตลอดเวลาเป็น 10 ปีเลยถูกไหมนะครับ และพอการแข่งขันมันจบลงจากการที่เมสซี่ได้แชมป์โลกเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการยืนยันเลยว่าเมสซี่เนี่ยเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดตั้งแต่โลกนี้เคยมีมา เพราะว่าโรนัลโดและเมสซี่เนี่ยต่างมีสถิติที่เหนือล้ำกว่าตำนานทุกคนบนโลกใบนี้ ถ้าเราจะวัดความเก่งผ่านตัวเลขเนี่ยเมสซี่กับโรนัลโดอ่ะคงเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดแล้ว แต่หลายๆคนเนี่ยกลับไม่ได้มองแบบนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ใครๆก็จะบอกว่าเมสซี่เป็น GOAT หรือว่า greatest of all time นักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่โลกนี้เคยมีมา แต่ก็มีนักบอลหลายๆคนเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยกับคำพูดนั้นนะครับ และหนึ่งในคนสำคัญเลยเนี่ยนะครับผมก็คือพี่เลี้ยงที่เป็นคนดูแลและปลุกปั้นเมสซี่ขึ้นมา ยอดตำนานดาวเตะแห่งยุคของตัวเองเหมือนกันนะครับ จอมลีลาแห่งบราซิล ที่สร้างรอยยิ้มให้กับแฟนบอลทั่วโลกโรนัลดินโญ่นั่นเองครับ โรนัลดินโญ่เนี่ยก็นับได้ว่ารู้จักเมสซี่ดีเป็นอย่างมากนะครับผมเพราะเขาเนี่ยเตะด้วยกันมาที่ Barcelona ถูกไหมแล้วก็เป็นคนปั้นเมสซี่ขึ้นมากับมือเองด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าหนึ่งในคนที่รู้จักเมสซี่ดีที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นตัวของเขาคนนี้ และเขาคนนี้ก็เป็นคนที่เมสซี่เนี่ยเคารพรักเป็นอย่างมากด้วย แต่โรนัลดินโญ่เนี่ยได้พูดออกมาว่าเขาไม่ได้มองว่าเมสซี่เนี่ยเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดตลอดกาลแม้ว่าเมสซี่เองจะมีแชมป์การันตีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรางวัลบัลลงดอร์ถึง 7 สมัย ที่เป็นคนที่ได้รางวัลนี้เยอะที่สุดในโลกมากกว่าโรนัลโดที่อยู่ที่2เนี่ยถึง 2 สมัยเลยครับเมสซี่ได้ 7 โรนัลโดได้ 5 หรือว่าได้ลาลีก้าเนี่ยตั้ง 10 สมัยนะครับผมได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 4 สมัย ได้แชมป์โกปาอเมริกา แล้วก็รวมไปถึงบอลโลกด้วยนะครับแต่โรนัลดินโญ่เนี่ยก็ยังพูดมาว่ามันเป็นเรื่องยากอยู่ดีที่เราเนี่ยจะพูดว่าเมสซี่เป็นนักเตะที่เก่งที่สุดตลอดกาลเพราะคำว่าเก่งที่สุดตลอดกาลเนี่ยนะครับผมเวลาดูความเก่งของฟุตบอลนะมันไม่ได้ดูแค่ประตูถูกไหมมันแล้วแต่มุมมองว่าเราจะใช้อะไรวัดความเก่ง ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็มีcriteria ที่แตกต่างกัน บางคนอาจจะหมายถึงลีลา บางคนอาจจะหมายถึงนัดสำคัญที่เขายิงได้ บางคนอาจจะหมายถึงจำนวนประตู บางคนอาจจะหมายถึงอิทธิพลที่เขาส่งผลต่อวงการฟุตบอลนะครับ ตัวของโรนัลดินโญ่เนี่ยได้บอกมาแบบนี้ว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ชอบการเปรียบเทียบเอาเท่าไหร่เลย และมันคงเป็นเรื่องที่ยากที่จะบอกว่าเมสซี่นั้นเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดตลอดกาลสำหรับผมมันมีแค่ตัวของดิเอโกมาราโดน่าตัวของเปเล่ แล้วก็โรนัลโด ลุยนาซาริโอ เดลิมา หรือว่า R9 นะครับผมโรนัลโดของบราซิลเท่านั้นที่เขาคิดว่าอยู่ใน category นั้น ซึ่งตัวของเขาอาจจะไม่ได้มอง performance ระยะยาวตลอดอาชีพการค้าแข้ง แต่มองเป็นนัดๆ หรือว่ามองเป็นฤดูกาลไป อาจจะมีฤดูกาลหนึ่งที่เขารู้สึกว่ามันไม่มีใครเก่งเท่า R9 ได้อีกแล้วอะไรแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าดูกันในแบบ long run เนี่ยดูในแบบ career ในแบบอาชีพเลยอะดูจำนวนประตูทั้งหมดความสำเร็จยังไงเมสซี่ก็เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่อันนี้มันแล้วแต่มุมมองไงทำให้โรนัลดินโญ่บอกว่า สำหรับตัวของเขาเองมีมาราโดน่าเปเล่แล้วก็โดบราซิลถูกไหมเมสซี่เองเนี่ยนะครับผมเป็นเรื่องยากที่เขาจะพูดแบบนั้นว่าเก่งที่สุดตลอดกาลแต่กล้าพูดได้เลยว่าเมสซี่เนี่ยเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในยุคของตัวเองนะครับอ่ะก็เป็นความเห็นของโรนัลดินโญ่ไป ซึ่งก็เข้าใจในมุมมองของเขาเหมือนกัน แต่อันเนี้ยก็แล้วแต่คนเนาะเพราะว่าเรื่องแบบการมองอะไรแบบนี้มันแล้วแต่คนมากๆ มันไม่สามารถหาข้อสรุปแบบ 100%มาได้นะครับ ทุกคนคิดว่ายังไงเห็นด้วยกับโรนัลดินโญ่ไหมหรือว่าคิดว่าเมสซี่นี่แหละคือคนที่เก่งที่สุดตลอดกาลท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ